ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรตั้งแต่ สิบเค ถึง ห้าสิบเค ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็หายหน้าหายตาไปประมาณ ห้า วันเลยนะผมก็ได้รวบรวมตัวละครนะครับผมสำหรับการสุ่มหาอลูคาร์ดในครั้งนี้นะครับผมผมก็ได้เตรียมมาทั้งหมด หนึ่ง ล้านเพชรนะครับไม่รู้ว่าอลูคาร์ดเนี่ยจะออกบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ reroll จำนวนหนึ่งด้วยนะครับ reroll เนี่ยมีประมาณเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอันนะครับก็ประมาณบางตัวก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบ บางตัวก็มีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้อลูคาร์ดแล้วก็จะได้โมนาสหรือเปล่านะครับถ้าใครฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสักสี่สิบสี่ไลค์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหมตัวแรกอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่านะครับอ่ะมาครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับตอนนี้ตู้ก็เป็นซาสึเกะนะครับผมแล้วก็เป็นอุซุยเทนเยนนะครับผมแต่ก็โอกาสเปอร์เซ็นต์ได้ซาสึเกะก็จะเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มาหาทั้งสามตัวนะครับเรามาหาอลูคาร์ดนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลุยเลยนะครับหนึ่งล้านเพชรนะครับก็เดี๋ยวผมตั้งให้มันกดขายทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้หน่อยนี่เปิดไว้นะเผื่อว่าเราจะได้ตัวเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวสุ่มเลยไม่ได้นะครับตัวเงินอ่ะไปอลูคาร์ดได้ไหมขอแบบแป๊บๆได้เลยได้ไหมเอ้ยมันมีมันมีส่วนของเจฟหรือยังครับรหัสนี้อ่ะยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเอา epic ออกด้วยอ่ะอ่ะยังไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเราหาเจฟกันก่อนนะครับเราหาตัวเงินก่อนน่าดีจะได้พร้อมเล่นนะครับเจฟจะได้อ่ะได้ไปแล้วครับตอนนี้ตัวนี้เนี่ยเล่นได้แค่ story นะครับผมด่านยากๆมันยังไม่ไหวนะผมหาหาเจฟอ่ะได้เจฟแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มกันรัวๆเลยนะครับหนึ่งแสนสองพันเพชรจะได้อลูคาร์ดไหมไปลุยเฮ้ยได้ตัวเงินรัวๆเลยครับมาขอสักตัวไม่มาวะไม่มาครับไม่มาถ้าอยากได้รหัสเพชรแบบนี้นะครับก็แนะนำร้านพี่ bew pakorn เลยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปดูหนึ่งกันได้เนาะโอเคโอเคครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เพชรเดี๋ยวผมเล่น speed สักหน่อยตอนนี้สุ่ม mythic แบบใกล้การันตีนะครับสุ่มมาสามร้อยหกสิบรอบแล้วผมว่าโดนการันตีตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ <laughs> ถามจริงโดนการันตีตั้งแต่รอบแรกเลยครับชัดเจนการันตีครับได้มาเป็นซาสึเกะครับร่างธรรมดาด้วย โคตรเกลือ รอบแรกการันตีเลยโคตรเกลือ โอเค มาอีกแปดหมื่นห้าพันเพชรครับ ยังไงก็สุ่มตัวนี้เสร็จปุ๊บก็น่าจะเป็นชั่วโมงใหม่พอดีนะครับ เฮ้ยมันจะเกลือขนาดนั้นน่ะ อ่ะไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ ตอนนี้ผมสุ่มมาห้าหมื่นเพชรแล้วนะครับ ได้นารูโตะมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ซาสึเกะมาประมาณห้าตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ banner เป็นซาสึเกะเนาะและซาสึเกะก็ไม่น่าแปลกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทอนห้าหมื่นเพชรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้อารูคาหรือเปล่านะครับ เจอกันตอนที่ผมสุ่มหมดเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ซาสึเกะกับนารูโตะในตู้มีแค่สองตัวเลยครับอ๋อมีชาเฮอินมาตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มาประมาณนี้นะครับสำหรับหนึ่งแสนเพชรในรหัสแรกนะครับ ก็ได้ซาสึเกะเยอะหน่อยนะเดี๋ยวมันมีไอ้นี่ด้วยครับ มันมีอ่าเดี๋ยวเก็บคอลเลกชันก่อนได้เท่าไหร่เออได้มาอีกหนึ่งพันยี่สิบห้าเพชรนะครับ เดี๋ยวสุ่มอีกสองรอบอ่ะ หมดแล้วเพนเงินไม่ได้เลยสักตัวนะ ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่ม reroll กันดีกว่านะครับ reroll ก็มีตัวละร้อยสามสิบเจ็ดนะ ก็ตีเป็นสักหนึ่งพันนะครับ อ่า ให้ตัวไหนดี นารูโตะหรือชาเฮอินดีครับ เอาเป็นชาเฮอินแล้วกัน เอามาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ จะได้โมนาชหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน สวิปหนึ่ง ผมจะรัวๆเลยครับ ผมจะรัวๆเลยมนอ่า ได้มาเป็นอีเทอเรียลนะ ผมคิดว่าโอเคนะสำหรับอีเทอเรียลนะครับ เป็น buff ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกค่อนข้างเยอะนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ผมตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และระยะบวกอีกห้า ผมจะเก็บไว้นะ เออ มัน มันผมว่ามันโหดนะครับ มันโหด อ่า เดี๋ยวให้กับ อ่า ซาสึเกะแล้วกันนะครับ ให้ไปที่ซาสึเกะ เอาไป โมนาด มาหรือเปล่า ไปดูนะครับ ไปดูกันครับไม่มาเลยว่ะ ไม่มีลุงเลยครับ ฟอร์จูนมาบ่อยว่ะ เดี๋ยวผมลองเอาพวกตัวเงินไปใส่ดูเดี๋ยวอ่ะ ตัวเงินเผื่อได้ฟอร์จูนครับ ไหนอะ พอเปลี่ยนเป็นตัวเงินแล้วฟอร์จูนไม่อ่า มาแล้วฟอร์จูน อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นเจฟ ฟอร์จูน มาไหม เอามาแล้ว ฟอร์จูนมาแต่กูกดออกทำไม เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับ กดเพลินครับ กดเพลินครับ ฟอร์จูนผมหาย ฟอร์จูนผมหาย โอเค ไม่เป็นไรครับ หาบำรุงต่อแล้วกันทั้งนั้นอะโอ้เศร้าเลยครับรหัสนี้ รหัสแรกมานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอาฟอร์จูน แต่ว่ามันอยู่กับซาสึเกะมันไม่ได้ครับ ตัวนี้เหมือนจะเกลือนะครับ ใช่ไหม เกลือใช่อ่าได้มาเป็นเดดไอนะครับผมก็ก็ยังดีอ่ะ อ่าเอาเจฟกลับมาดิ มันได้ฟอร์จูนแล้วผมรีไหมวะผม <laughs> เพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นนะก็อาจจะมีเบลอๆกันบ้างนะผมก็ผลประกอบการก็ได้บับลุงมาสองตัวนะครับผมเป็นอีเทเรียลนะครับกับซาสึเกะที่เป็นเดดไอนะครับประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้อุซุยเทนเงินนะครับไม่ได้ส่วนของอาคาสะด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูรหัสต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะได้อารูขาดได้ตัว shiny บ้างหรือเปล่านะครับไป มากันที่รหัสที่สองนะครับผมยังคงเป็นซาสึเกะอยู่ นะในแบนเนอร์คือผมอยากรู้ว่าคือรหัสหลักของผมเนี่ยเวลาสุ่มเนี่ยตัวหน้าตู้เนี่ยมันไม่ค่อยออกครับมันจะออกตัวข้างๆแทนผมอยากจะลองอีกทีนึงว่าอีกหนึ่งแสนเพชรเดียวว่าตัวข้างตู้เนี่ยเป็นทางซ้ายนะทางขวาไม่เอานะทางขวาได้ไปแล้วนะเป็นทางซ้ายเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวตัวที่สามเนี่ยรหัสต่อไปเลยเดี๋ยวผมจะรอให้แบนเนอร์มันเปลี่ยน นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้นะครับผมจะสุ่มทีเดียวเลยนะครับหนึ่งแสนเพชรแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูผลประกอบการกันอีกทีนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออีก หนึ่งพัน เพชรนะครับห้าร้อยสุดท้ายนะครับ เอามามาดูกันนะว่าผมเนี่ยได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับผม ปึ๊บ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  โอ้เหมือนว่าได้มาหลายตัวนะรอบนี้ ซาสึเกะนารูโตะครับผมเทนเงินครับ อุซุยซาสึเกะโอบิโตะนะครับผมโอ้ได้ตัวค่อนข้างเยอะนะรอบนี้ แต่เหมือนจะไม่มีตัว shiny เหมือนเดิมครับ ไม่มีเลยครับตัว shiny ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา reroll ทั้งหมดเนี่ยไปลงนะครับให้กับ เทนเงินอุซุยกันนะครับจะได้โมนาดหรือเปล่าถ้าได้โมนาดเนี่ยรหัสนี้เนี่ยถือว่าหวดเลยนะครับ อ่ะมา ไปครับมาทอนเลยครับมาทอนเลยร้อยสามสิบรอบนะครับมาแล้วครับเดดไอ เก็บไว้ก่อนนะครับมีหลายตัวครับมีหลายตัวครับ ไปต่อครับ มีหลายตัวครับผมขอลงขอเป็นอีเทเรียลก็ได้อะถ้าเกิดไม่ได้โมนาดอะ ถ้าไม่ได้โมนาดขออีเทเรียลมา มันมีแบบว่าโมนาดอะ <laughs> ผมไม่เคยได้เลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อ่ะตอนนี้ก็ใช้ไปจำนวนหนึ่งแล้วครับเหลือแปดสิบแล้ว รัวๆรัวๆรัวๆอ่ามาแล้วเป็นโซล่าครับรอบนี้ อ่ามีอีกครับบับดุงสองตัว ได้อยู่เอาอีกแต่อยากได้โมนาด ฟอร์จูนไม่เอาครับเอาโมนาดครับโมนาด โมนาดอันเดียวพอเลย มาคือว่ามา มาหน่อยไหม มาไหมไม่มาจริงเหรอ สักหน่อยนะโมนาดออกแน่ ไม่มาว่ะทุกคนไม่มา น่าจะหมดหวังแล้วมั้งเนี่ยเหลือสิบอันเปลี่ยนตัวเดียวครับ ไปที่โอบิโตะเดี๋ยว ลองดูลองดู ไม่มานะผมก็จะได้เป็นเทนเงินอูซุยนะครับผมบับลุง นี่ประมาณนี้นะครับ ได้โซล่ากับเดดอายมา แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกใส่ได้ตัวเดียวครับ โอเคไปเดี๋ยวไปกันต่อ อ่าเรามากันที่ตัวที่สามนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมก็จะสุ่มทีเดียวเลยนะครับ รอบนี้ก็คือ หนึ่งแสนเพชรนะครับสำหรับตัวที่สามแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีโลอีกนะครับจำนวน หนึ่ง ร้อยสามสิบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นซองจินอู นะครับซองจินอู shiny ก็โอเคนะรหัสนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าผมเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือสุ่มครบแล้วนะมาดูกันว่าเราเนี่ยได้ตัว shiny กันบ้างหรือเปล่า โอ้โหรอบนี้ อุ้ยรอบนี้เหมือนได้ เฮ้ย ได้เทนเงิน shiny มาครับรหัสนี้ แล้วก็ได้ตัวเยอะมากเลยนะครับรหัสนี้ หู เทนเงิน shiny เลยเหรอ เฮ้ย นี่คือ shiny ตัวแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาที่ผมเคยได้นะ ครั้งแรกเลยนะครับ หูย เทนเงิน shiny ว้าว โอเคครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เราได้เทนเงิน shiny มาก็จริง แต่ แต่ว่า ถ้ารหัสนี้ได้โมนาชเทนเงินด้วย แล้วก็ shiny ด้วย รหัสนี้คือจะโหดมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ให้เทนเงินหมดเลยนะครับ ไปลุย โอเค ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ฟอร์จูนก็ไม่มานะจังหวะนี้ อ่า มาแล้วเป็นโซล่า นะครับ แต่ไหนๆก็เป็น shiny แล้วครับ ผมขอเป็นโมนาชเลยได้ไหม เดี๋ยวไปกันต่อเลย ถ้าได้โมนาชนะ บอกเลยว่ารหัสนี้โคตรโหด นะครับ ขอเป็นอีเทเรียลก็ได้นะ ไม่ต้องโมนาช มา มา ขออนุญาตใส่ให้ทั้งหมดนะ ให้กับเทนเงิน shiny นะครับ โมนาชมา อย่ารอช้าว่ะ มา มา ขอร้อง ฟอร์จูนไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ไม่เอาแล้วครับ ตัวนี้ผมจะไม่สุ่มตัวอื่นเลย แม้กระทั่งตัวเงินผมก็จะไม่หาฟอร์จูน ผมจะให้เทนเงินอย่างเดียว บับลุงมาหน่อย บับลุง บับลุงที่มันเป็นแบบอีเทเรียลกับโมนาดอะสักอัน เดดไอกับโซล่าไม่เอาครับ ตอนนี้ก็หมดไปเหลือห้าสิบอันแล้วครับ บับลุงยังไม่ออกเพิ่มเลยนะ มาเฮ้อะ เหลือสี่สิบอันแล้ว จะหมดแล้วอะ บับลุงไม่มาแล้วครับ มาครั้งเดียวแล้วเป็นโซล่าซะด้วย โอเค จะหมดแล้วยี่สิบอันสุดท้ายครับ ลาก่อนนะครับ โมนาของผมน่าจะอดแล้วล่ะ ทรงนี้ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะเหลือแปดอัน โซล่าอีกแล้ว คงต้องเอาไปก่อน คงต้องเอาไปก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับ อ่า เทนเกน shiny นะ อุ้ยโหดมาก อ่าเดี๋ยวลองสุ่มซองกินอูดูครับ เจ็ดอันอะ ดูที่จะได้อะไรบ้าง เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับ หมดแล้ว มีอะไรที่มันได้ reroll อีกไหม เหมือนจะไม่มีนะครับ เหมือนจะไม่มีที่มันได้ โอนยี่ห้า different unit ได้ เอ้ย ได้ reroll ห้าอันเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสุ่มดิ เผื่อได้ เผื่อได้ตัวแปลกๆ ต้องโอนใช่ไหมงั้นเดี๋ยวทำแบบนี้ อืม สุ่มแล้ว อ่ะ เสร็จไหม quest เสร็จ ไม่ ไม่เสร็จ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับรหัสนี้ เทนเกนไชลี่ก็ถือว่าเฟี้ยวดีนะครับ แต่เราไม่ได้โมนาดนะ ได้มาเป็นโซล่า ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปรหัสที่สี่กันเลยนะครับ เรามากันที่ตัวที่สี่นะครับ ตอนนี้ก็แบนเนอร์ตัวกลางเป็นโอบิโตะนะครับ แต่ว่าแบนเนอร์ก็ไม่ค่อยจำเป็นเนาะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้เทนเงินมา เทนเงินก็ไม่อยู่ตรงกลางนะครับ อ่ารอบนี้มีหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเพชรนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้อนุขาดหรือเปล่านะครับ หรือจะได้เป็นตัว shiny อีกหรือเปล่าก็ ลองดูครับ เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยเปิดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวที่สี่นะครับ ดูว่าเราได้ชนง shiny อะไรเปล่า มาแล้วนะครับ ไม่มี shiny เลยนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีสักตัวเลยนะครับ แต่ได้มาเป็นอาคาสะนะครับ กับเทนเงินนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมคงต้องทำเทนเงินนะครับ เป็นโมนาชนะครับ แต่ว่าได้กี่โมงนั้นอีกเรื่องนะเอามาเราลุยกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเฮ้ย ทีเดียวที่โซล่าเลยเหรอ What ทีเดียวที่โซล่าครับ งั้นเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ตัวนี้อะ โชคดีว่า อีเทเรียล โอ้ อาคาสาบ้าง คุ้มแล้วได้อีเทเรียลคุ้มแล้ว อุ้ยโหดอยู่นะรหัสเนี้ยได้อีเทเรียลเทนเยนอะ ทางนี้มาอีก โอ้โห ถ้าโมนาชมานะ รหัสนี้โหดมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมกดรัวๆเลย โอเคครับ ได้มาเป็น Dead Eye นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนได้ Dead Eye อ่ะ เดี๋ยวไปที่เทนเงินต่อนะครับ เผื่อได้โมนาชนะ ไป ลุยลุยลุย อ่ะ ตอนนี้สุ่มมาเหลือสี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ซองกินอูนะครับ อีกสี่สิบรอบ เผื่อได้บำรุงนะครับ ไปต่อเลย โอเค เหลือสิบรอบ อ่า ได้โซล่ามาครับ โอเคอยู่ เก็บไว้ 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 โอเคอยู่ โอเคอยู่ อ่า เดี๋ยวไปที่ ไปที่เทนเกนตัวนี้แล้วกัน แปดรอบ ไม่น่าจะได้อะไรแล้ว น่าจะเกลือแล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ เกลือแล้ว โอเคครับ ก็สรุปผลก็โอเคนะ ได้มาเป็นนี่ครับ เทนเงินโซล่าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นเทนเงินแบบอีเทเรียลหนึ่งตัวนะ อุ้ยโอเคนะ แล้วก็อาคาสะนะครับ อาคาสะที่เป็นเดดไอ แล้วก็ซองจินอูที่เป็นโซล่านะ อุ้ยโหดอยู่นะเนี่ยรหัสเนี้ย โอเคครับ ไปต่อ อ่ะ ต่อเลยครับ รอบนี้ขออนุญาตไม่พูดอะไรเยอะนะ เพราะรู้กันอยู่นะครับว่ามีกี่เพชร ไปครับ ลุยครับ โอเคครับผมก็ครบแล้วเนาะเดี๋ยวเราดูครับว่าได้อารูคาดได้ shiny อะไรหรือเปล่า โอ้ยโอ้โหรหัสนี้เหมือนจะเกลือๆนะได้ตัวน้อยมากเลยอะ shiny ไม่มีเลยครับ รหัสนี้เหมือนจะเกลือจัด not enough inventory อ้าวพื้นที่ไม่พอ ไม่เป็นไรแต่เกลือมากเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่น เกลืออยู่ดีว่ะ อ่ะเกลือเกลือเลยงั้นเดี๋ยว อ่าซุ่ม reroll ครับให้ ให้ให้ตัวอะไรดีวะอ๋อมีเทนเงินกับซองจินอูอยู่อ่ะโอเค ให้เทนเงินนะไปเดี๋ยวผมใส่บทเลยครับร้อยสามสี่ เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ยมันมัน รหัสนี้คือแค่สุ่มตัวเกลือยังพอว่าทนไม่ได้เลยนะตัวกากจัดแล้วรหัสเนี้ย เฮ้ยไม่มีลุงเลยโหรหัสนี้มาเร็วไปเร็วมากครับ โอเคครับรหัสนี้ช่างมันเลยครับไปต่อเลยครับ อ่ะมาครับผมตอนนี้ เหมือนเดิมขอไม่พูดเยอะเอาเลยดีกว่าครับมันจะไม่มาให้มันรู้ไปเลยอารูขาดหนึ่งล้านเพชรเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวสุ่มเลย อ่ะเรียบร้อยครับเพชรหมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยได้ตัวอะไรบ้างนะครับปุ๊บ มี shiny มาโผล่มาไหม ไม่มีนะครับเหมือนจะไม่มี shiny โผล่มาเลยนะครับอารูขาดก็ไม่มีนะครับ เกมเกลือเกลือ <laughs> เกมเกลือเกินครับเอาจริงเลย ก็มีชายเฮอินนะครับมาสี่ตัวนะผมทำสามดาวได้เลยโอ้ห้าตัวดิ อ่ะมาเดี๋ยวเราลองสุ่มกันนะเผื่อได้ซองกินอูโมนาชนะครับผมร้อยสี่สิบดีโลครับให้กับซองกินอูลุย อ่ะมาแล้วเป็นเดดไอนะครับได้ cri damage แล้วก็ cri chance นะครับหรือ cri rate นั่นแหละ มาแล้วครับเป็นโซล่านะครับโอเคโอ้หมดในเวลาอันสั้น <laughs> เรียบเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับ มาต่อเลยครับผม ไปลุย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  หมดปีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเพชรมาดูกันครับ เหมือนเดิมครับไม่มี shiny ออกมาเลยแล้วก็อลูคาดก็ไม่มีเลย มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะ แต่รอบนี้นะครับเราได้มาเทนเงินมาตัวหนึ่งแล้วก็อาคาสะเดี๋ยวมาเพียบเลยนะประมาณห้าตัวนะทำสามดาวชิวๆเลยนะครับ มามาเดี๋ยวเราลงให้กับเทนเงินนะครับรอบนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปด reroll นะครับ เอ้ยรหัสนี้มันไม่มีลุงเลยครับ ใช่ครับหมดแล้ว <laughs> ร้อยกว่าอันไม่มีลุงเลยครับ รหัสนี้นะครับตอนนี้ตู้ก็ได้เปลี่ยนแล้วนะเป็นซองกินอูนะครับเป็นกีตาร์แล้วก็เป็นเทนเงินอูซุยนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ซองกินอูแบบ shiny หรือเปล่า นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราลุยแล้วหนึ่งแสนเจ็ดพันเพชรนะครับ ไป let's go
I am the bird of Hermes.
I am the bird of Hermes.
ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้แอบดูนะรู้สึกว่าเหมือนจะได้อาลูคาดมาสองตัวเลยนะครับ ก็ผมก็นั่งดูอยู่นี่แหละ ใช่ไหมนี่ อุ้ย ได้ร่าง shiny เลยเหรอ What อาลูคาด shiny เลยเหรอ ทุกคนผมว่าคลิปนี้เราประสบความสำเร็จแล้ววะ น่าจะเป็นตัว shiny ตัวลับ shiny มาหมด มาวะนี่ครับ ก็ได้โดยเซซูห้าสี่หนึ่งนะครับ ก็เป็นชื่อรหัสนี้นะครับ มา ต่อไปเหลืออย่างหนึ่งครับ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือหาโมนาชให้กับเขา ถ้าได้โมนาชมานะ รหัสนี้โคตรฟูลุยครับ มาแล้วเป็นเดทไอนะครับ ขออนุญาตเอาเก็บไว้ก่อน มาสุ่มตัวนี้ต่อครับอลูคาธรรมดา ยังไม่มานะครับตอนนี้ จะมีอะไรมาอีกไหมโหรหัสนี้โหดมากครับ เดือดเดือดเลยรหัสนี้เดือดเดือดเลย จริงๆอลูคาดเนี่ยมันควรจะเป็นโมนาชนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามาแล้วเป็นเดทไอเหมือนกัน งั้นขออนุญาตสุ่มที่ตัวนี้ต่อนะครับ ไปครับ โมนาช Ethereal มาครับรหัสนี้โอ้โหถ้ามาเนี่ยเดือดเลยนะ มาคือวะปั๊บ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 ฟอร์จูนมาไหมเนี่ยฟอร์จูนอีกแล้วฟอร์จูนอีกแล้วอลูคาดทองคำครับ <laughs> อลูคาดทองคำมีให้เห็น แต่เราไปกันต่อครับ ฟอร์จูนอีกแล้ว มาร์คแมนนะครับสรุปจบที่มาร์คแมนอู้รหัสนี้โหดมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลย จะหมดแล้วรหัส มาที่รหัสนี้นะครับ มี เก้าหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ ผมไม่ถึงแสน แต่ก็ไม่เป็นไร ไอ้รหัสอื่นเนี่ยมันก็จะมีแสนสองบ้างแสนหนึ่งบ้าง คิดว่าเอามาตีกันเป็นล้านเพชรก็ได้อยู่นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ let's go อ่ะหมดปีครับรอบนี้มาดูกันว่ามีตัว shiny หรือเปล่านะ โอเคครับ ไม่มีนะตัว shiny shiny มารหัสเดียว แล้วก็ตัวลับก็มารหัสเดียว เออ ไม่มีแบบมีเพิ่มเลยสักรหัสแบบมีสักสองสามรหัสแล้วไหมได้ไหมมีรหัสเดียวเองอะ shiny อะอ่ะไปครับเดี๋ยวไปที่ซองกินอูครับซองกินอูนี่พร้อมทำสามดาวมากครับ มีเพียบเลย <laughs> มีเพียบเลยเดี๋ยวจะเทนเงินดีเทนเงินมีตัวเดียวครับเอาซองกินอูแล้วกันร้อยยี่สิบไป มาแล้วครับ Ethereal อุ้ยโหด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 ถือว่าโหดถือว่าโหดทำไมไม่โมนาดนะเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวเองเอาโมนาดไปได้เหรออ่ะไปครับเทนเงินที่ห้าสิบหกรอบ หมดครับ หมดครับ หมดแล้วได้ซองจินอู Ethereal มาก็โอเคถือว่าใช้ได้นะไปเดี๋ยวไปกันต่อรหัสสุดท้ายแล้วนะครับผมกับหนึ่งแสนเจ็ดพันเพชรไปครับ ขอตัว shiny สักตัวตัวอะไรก็ได้ครับลุยครับ เรียบร้อยครับ รหัสที่สิบหรือรหัสสุดท้ายของเราเนี่ยก็ได้จบลงแล้วนะครับผมมาดูกันว่ารหัสนี้เนี่ยจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ อุ้ยโหรหัสนี้ได้ตัวค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นตัวเดิมๆซะมากกว่านะครับ ซองกินอู แล้วก็เบจิต้ามิซาสกิมาตัวหนึ่งนะครับ โอเค แต่ก็ที่เราเล่นมาเนี่ยยังไม่เจอในส่วนของโมนาชเลยนะสักรหัสยังไม่ได้เลยนะ หรือรหัสนี้จะได้โมนาชไปดูนะครับผม มาไปที่ซองจินอูครับ ดูผมสแปมเลยครับ สแปมเลย สแปมจริงครับตอนนี้เหลือห้าสิบอันสุดท้ายแล้วครับ ไม่มาเลยนะบับลุง อะไรก็ได้อะโมนาชไม่เอาก็ได้อะ ขออะไรก็ได้ได้ไหม โมนาชไม่อยากได้แล้ว <laughs> ไม่ออกทักทีขออิเทเรียก็ได้อะ เหมือนว่าจะไม่ ได้อะไรเลยนะรหัสนี้โอ้โหโคตรเกลือ ไม่ได้เลยเลยครับรหัสนี้มีแค่ซองจินอูกับเวจิต้านะครับจำนวนหนึ่งแค่นี้เลย ไม่มีเลยเลยครับตัวลงตัวรับ shiny buff ลุงอะไรไม่มีเลยรหัสนี้ โอเคก็เอาจริงๆบทสรุปก็ถือว่าโอเคนะที่ได้ในส่วนของตัวลับนะครับแล้วก็ตัว shiny มาอย่างละหนึ่งรหัส นะครับคลิปนี้ผมก็คิดประมาณนี้ นะถ้าคลิปนี้เนี่ยมีการกดไลค์เยอะนะครับก็เดี๋ยวจะทำต่อนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่เพชรเนาะ ก็ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้สุ่มกันมันมากนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้